แสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา จะซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวในหุบเขาลำเนาไพรณถิ่นใดให้พ้นตาย ครับกราบนมัสการ ขออนุญาตพระเดชพระคุณท่านผมขออนุญาตนั่ง ตั้งแต่เป็นพิธีกรมาตั้งแต่ 2510 จนบัดนี้ก็ 45 ปีเพิ่งจะมีวันนี้แหละที่สาหัสสากรรจ์ เส้นข้อเท้าอักเสบยืนไม่ได้ กราบขออภัยด้วย กราบเรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพ กับผมนายเสรีบุญยมาศ ข้าราชการบำนาญ ได้รับฉันทานุมัติจากท่านเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในการประชุมเพลิงศพของคุณแม่ป้องมุงคำภาในวันนี้ ก่อนอื่นในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านทุกคน ที่ได้เสียสละเวลามีค่า มาร่วมเป็นเกียรติ มาร่วมไว้อาลัย มาร่วมบำเพ็ญกุศล มาร่วมส่งสการและร่วมประชุมเพลิงศพของคุณแม่ป้องมุงคำภา เจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจ ที่ได้เห็นหน้าในยามมีภัย และเห็นใจในยามมีทุกสุขเช่นนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในการประชุมเพลิงศพของคุณแม่ป้องมุงคำภาครั้งนี้ทางเจ้าภาพได้รับความกรุณาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน2สมานสุเมโท ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการ อารมณ์ศรีเชียงสา ได้จัดคณะลูกหลานจากดอนพลับโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน2สมานสุเมโท ได้มารำหน้าไฟ เพื่อน้อมส่งดวงวิญญาณผู้จากไปให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ ขอเรียนเชิญตัวแทนจาก วัดดอนแก้วบ้านโคกน้อยนะครับ ลำดับต่อไปมอบถวายวัดท่าประทายจำนวน 3,000 บาท วัดท่าประทาย ลำดับต่อไปมอบถวายวัดมิ่งโพวรารามจำนวน 3,000 บาท ขอเรียนเชิญตัวแทนครับวัดมิ่งโพวราราม สารวัตรกำนันปสวรรณพลศิริ ลำดับต่อไปมอบบำรุงการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อยจำนวน 3,000 บาท โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อย อาจารย์นำพรเป็นตัวแทนนะครับ ลำดับต่อไปช่วยสนับสนุนกิจการอพปรช่วยงาน 3,000 บาทเรียนเชิญตัวแทนอพปรครับ พ่อสมศักดิ์ดวงกลมนาเป็นตัวแทนรับมอบนะครับ ลำดับต่อไป มอบสนับสนุนกิจกรรมวงโยธวาทิตขอนแก่นวิทยายน2สมานสุเมโทจำนวน 3,000 บาท ลำดับต่อไปมอบบำรุง กิจกรรมส่วนรวมของหมู่บ้านหนองแสงจำนวน 2,000 บาท ขอเรียนเชิญกิจกรรมตัวแทนส่วนรวมของบ้านโคกน้อยจำนวน 1,000 บาทขอเรียนเชิญตัวแทนจากบ้านโคกน้อยนะครับ ครับต้องขอบคุณท่านผู้มอบและผู้รับมอบทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลจำนวน 40 กองซึ่งกระผมจะเรียนเชิญท่านทอด พ่ออารามมุงคำภา พ่อทวีปมุงคำภาแม่อรไทยบุญชาญพ่อสว่างทะสังขาบ้านดอนยาง คุณตากองไกรยราชจากจังหวัดตาก คุณแม่แดงจันทนาธีระอัมพลกรรมการผู้จัดการบริษัทอัมพลวิศวกรรม คุณสิริวิมลดวงบรรเทาเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพลับ และ ผู้ใหญ่นเรศชัยหงษ์ผู้ใหญ่บัณฑิต พรหมพินิจ ผู้ใหญ่สมบัติฤทธิชัยและผู้ใหญ่วิรัตลาน้อยเชิญครับ เทศบาลตำบลพลับเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุล ผู้ใหญ่จรัสยุทธศิลป์เสวีผู้ใหญ่จินตนาโนนศรีผู้ใหญ่เสด็จนาเมืองจันทร์ ผู้ใหญ่ภูมิผภูคำผู้ใหญ่เบญจรัตน์นามณี ผู้ใหญ่บุตรศรีคุณทุมสทวีระโมกุดแอดและสทอดุล บริจันทร์ ขอนแก่นวิทยายน2สมานสุเมโท ผู้ใหญ่สุขสันโยคุณปลัดเอกชัยอนุพันธ์ปลัดอดิศักดิ์มาศยพงศ์สทปวีประเสริฐวงศ์สทนิธิพัฒน์บัวผันสทธนิสลาคัตมาสทสกุลแก้วตั้งใจ และรองผู้อำนวยการชูเดชแก้วดวง รองผู้อำนวยการเรียนขอนแก่นวิทยายน2สมาน บ้านผือ ผู้อำนวยการอารมณ์ศรีเชียงสาผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน2สมานสุเมโท ท่านรองนายก Songkiat Buapa และรองนายก พิชัยชาญจระเข้รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพลับ จุดนี้หลังจากที่วางทอดผ้าแล้วกรุณายืนรออยู่ก่อนนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุรินทร์ล่าหา ผู้อำนวยการดร.สุวิทย์วงศาไฮผู้อำนวยการประเทืองแก้วหยองผู้อำนวยการลำไพสร้อยทองผู้อำนวยการปัญญาพระวงศ์ผู้อำนวยการอารมณ์ศรีเชียงสา รองนายกเทศมนตรีสมเกียรติแสนมงคลและรองนายกเทศมนตรีพิชัยชาญจระเข้
ท่านนะคะ ค่ะก็ขอรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันนางอุดมศิลป์เพชรนาค ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนยางตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นหลานสาวของคุณยายป้องนะคะท่านเป็นพี่สาวของคุณแม่ค่ะ ค่ะประวัตินี้ก็ จากท่านได้ให้ข้อมูลมาตลอดนะคะก็ ขอนำเรียนท่าน
ติการ
ดังนี้นะคะ
บรรยากาศพายุพัดชาชิวเป็นทิวแถว ท้องนภาดาราพลาวดุดวาวแวว นี่ดึกแล้วเสียงเลไลให้อาวรณ์ อันแม่นี้มีกรรมจำต้องจากน้ำตาภาคไหลตกอกสังหรณ์สิ้นบุญแล้วคงไม่เห็นเวรจากจรแก้วจากพรไปแล้วคงไม่กลับไกลลำลา แม่เอ๋ยแม่ของหนู แม่จงรู้ลูกคิดนำชีวิตลูกรักกำลูกคิดนำแม่พำสอนลูกคิดนำแม่พำสอน แม่ให้นม ยำข้าวหมกโจกข้าวปอนนอนบนเปล กล่อมลูกเอเอ หลับตาสาแม่สิกอมหลับตาสาแม่สิกอมเรียนแม่บอกเพียรเรียนให้ดี อายุ20 ปีให้ลูกมีภรรยา ออกบ้านและแปลงเรียนแม่ยังเตือนให้ขยันเก็บออมไว้ทุกวัน1 บาทนั้นถึงลอยเกิน1 บาทนั้นถึงลอยเกินคุณพ่อแม่นั้นหนาเกินผู้ผาเปรียบดังคุณมารดากว่าผมเนื้อเก่า เฮาจำไว้คุณไผ่กับบ่ทอคุณของพ่อแม่นั้นถูกชนชั้นอย่าลืมสุดซาบซึ้งมีพ่อแม่เป็นของตัวอย่าได้กลัวความจนพ่อแม่เฮาเคยเลี้ยงคุณเอ๋ยคุณบรรดา ที่ได้ลาจากโลกไป จะเกิดพบไหนๆขอให้ได้มาพบกัน สวดมนต์และวิงวอนลูกขอพรให้ทุกวันวิญญาณแม่ขึ้นสวรรค์จงพบกันทุกชาติเถิดจงพบกันทุกชาติเถิด
เพื่อเป็นการไว้อาลัยและน้อมส่งดวงวิญญาณของท่าน คือคุณแม่ป้องมุงคำภาให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ และเพื่อเป็นการปลงธรรมสังเวชกับผมขอกราบเรียนและเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพได้โปรดยืนสงบนิ่ง1 นาทีขอกราบเรียนครับผมพี่น้องที่อยู่ในศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้นั่งสงบนิ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านนายก อันลำดับที่หนึ่งนะครับเชิญผ้าเลยนะครับผ้า หนึ่งชุดแล้วก็ ตาปัดพร้อมยัง พร้อมแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมแล้วลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านกำนันตำบลพระลับกำนันสมดวงบรรเทาเป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุลวัดป่าศรีบุรพาเป็นองค์พินาผ้ามหาบังสุกุล กำนันสมดวงบรรเทากำนันตำบลพระลับเป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์หลวงปู่เพชรวชิรปัญโยวัดป่าศรีบุรพา เป็นองค์พินาผ้ามหาบังสุกุลให้ด้วยนะครับหนึ่งลูก นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่า คุณวิทิตทองโสภิต เป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านจำนวนหนึ่งรูปเป็นองค์พินาผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านจากวัดป่าแสงอรุณจำนวนหนึ่งรูปเป็นองค์พินาผ้ามหาบังสุกุล นายกเทศมนตรีตำบลหนองตูมนายกทวนทองผ่านวง เป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านจากวัดป่าแสงอรุณจำนวนหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้ามหาบังสุกุล นายกเทศมนตรีตำบลหนองตูมนายกทวนทองผ่านวง เป็นผู้ทอดผ้ามหาบังตำบลโนนท่อน คุณณัฐนัย เหล่าสุวรรณเป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ พระอธิการวิชาญ นายกเทศมนตรีตำบลโนนท่อน คุณณัฐนัยเหล่าสุวรรณเป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล กราบนิมนต์ พระอธิการวิชาญญาณวิโร จากวัดสว่างโพชัยบ้านหนองแสง ท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชอบดีสวนโคก ประธานชมรมคนพุทธ หัวหน้าสถานีวิทยุ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ทอดผ้า มหาบังสุกุลกองเอกกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณดร.พระธรรมดิลกเจ้าคณะภาค 9ธรรมยุทธ เจ้าวาดวัดป่าแสงอรุณเป็นองค์พิจารณาผ้ามหาบังสุกุล ดอกไม้จันทร์สำหรับท่านประธานทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายสงฆ์ด้วย หลังจากที่พระเดชพระคุณท่านพิจารณาชัก ผ้ามหาบังสุกุลเสร็จแล้ว ประธานในพิธีก็จะวางดอกไม้จันทร์ร่วมกับท่านประธานสงฆ์ต่อจากนั้นก็ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ และหลังจากนั้นก็ขอกราบเรียนและเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพ เพื่อความเป็นระเบียบลูกหลานก็จะไปคอย ให้ของชำร่วยอยู่ตรงด้านหน้าด้านเดียวไปขอบคุณแขกที่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับขณะนี้ให้พระคุณท่านขึ้นก่อนนะครับ ให้พระคุณท่านขึ้นก่อนแล้วญาติพี่น้องท่านที่เคารพรักนับถือค่อยขึ้นกันขึ้นด้านข้างสองข้างและลงด้านหน้าด้านเดียวนะครับจะได้ดูเป็นระเบียบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตามปกติแล้วก็ผมจะ ไม่ให้แจกหรอกไม่จาง